นี่นะคะก็ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะมีรถกับข้าวมานะคะ แล้วก็อ้าวนั่น FC นะคะ FC มาแล้วนะคะ FC มานะคะนิกกี้
เหรียญบาทเอาไหม
เสือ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 แต่วิตคำกีเด้อเสือ
เอาเหรียญบาทแรกสักเหรียญหนึ่งพอหนูได้ไปหยอดพระหนูมีเหรียญเดียว
เสือแต่วิตคำกีเล่นฮาโม
เออ มันต้องใช้สอง
พี่นิกพี่นิกพี่นิก
นิกกี้ นิกกี้
มานี่มานี่เลย
มานี่
ไปเห่าอะไรเขา
มาเลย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  นิกกี้นิกกี้
มานี่เลยหยุดเอาหมูมาเอาหมูมาไปล่อมัน
นี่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 นิกกี้นี่มาแล้ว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 
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย
เร็ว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  เร็ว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 ้ เสร็จเลยโบเบ
หายแล
ไม่มีอะไร
้ว
นี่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 
หายแล
อันนี้นี่นี่นิกกี้
้วเอามามา
นี่อ่ะ
เอ้าหนูจะแลกมาเหรียญ 10
เสือเสือเสือ
มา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 นี่นี่พี่นิกมา
นิกกี้ นิกกี้
มานี่มานี่มากินหมูมากินหมู
ไม่เป็นไรแม่ไปเถอะแม่จะ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยเสือนิกกี้
สาย แม่ไปก่อนก็ได้จะสายวันหลังค่อยเอา
นิกกี้
นักกี้เฉยเลยไม่พูดอะไรเลย
ขอบคุณค่ะพอดีเลยได้อะไรนะหยอดผ้า เรียกหยอดผ้า
ไม่สายก็ไม่สายแล้ว
ครับครับผม
คุณนาย
นี่เสือไปแล้ว
เอาหอมไหมคุณนาย
นี่นะคะเนาะก็ห่วงนิกกี้นะคะเนาะ
เอาเห็ดแกงใส่ปลาใส่อะไรนะเพื่อน
หมูน่ากินจังเลย
นี่
หมูน่ากินที่สุดเลย
อันนี้ กี่บาทนะ
หมูน่ากินที่สุดเลย
นี่เด้อเงินฉัน
เสือแกะให้ชิ้นหนึ่งดิ
เดี๋ยวก็ละลายก่อน
นี่นะคะ FC ก็ ลังไหลมานะคะอ้าวนิกกี้ ดมทำไมลูกมานี่เลย มาแล้วเร็ว แน่ นิกกี้นี่
เอาหมูมาหมูแล้วจะกินหมูกินหมู
นิกกี้ มานี่
มามามาอ่ะ
เร็ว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 
ป่วนแต่เช้าเลยป่วนแต่เช้าเลยอู้น่ากินจังเลย โอ้โหหมูชิ้นใหญ่ ทำไมมันน่ากินขนาดนี้ โอ้โห อุ้ยมันหอมเนาะ มันหอมมากเลย
งั้นมานี่เลยมานี่เลย
มามา
นิกกี้มานี่เลย
มานั่งกินทางนี้
นี่นะคะก็
มาเดินตามเสือมาเดินตามเสือมามานั่งกิน
FC นะคะก็ มาดูนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ
มานั่งกินทางนี้มานั่งกินทางนี้
เนาะเพราะว่าก็
หมูน่ากินหมูน่ากินน่า
ได้ยินข่าวแล้วนะคะเขาก็คงอยากจะมานะคะ
มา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 
อยากจะมาแล้วก็ได้มาเห็นนะคะแล้วก็มาถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ
หนูเอาไหม
ซึ่งงดงามมากนะคะ
มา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 กินหมูมากินหมู ไปถ่าย
นี่นะ
เอาไหม
จางตุกเลย
ใส่อะไร มาแต่ตลาด เดี๋ยวก็ได้
มากินหมูเร็วเร็วเร็ว
ก๋วยเตี๋ยวนะ จ้า ดูบอยมันน้ำพาย เบิดแล้วกำไรนะ จ้ะ เฮ้แหละกำไร เอ้ยเลาะเบิ่งกันที่มันเท่างอยผมเพิ่งเห็นบ่ฮู้จักร้าน ก็ จ้า บ่ฮู้จักร้านคือเลย คืออะไรเนี่ย แดงไหมหรือว่ามันข้าวโพด ขายจังเลยหรือว่าเนื้อก้อย โอ้ หรือว่าเนื้อหมู เอาแม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้ อยากซื้อหมูก็ซื้อสิ คุณเสือ มาซื้อหมูให้แม็กกี้หน่อย
โอ้ย
ไม่เอา
กี่เอ้ย
อิดเด้อ
อันนี้อันละกี่บาทเนี่ย
ตัวละ5 บาท
เออห้า
ก็5 บาท ไม่ทันละ แม่ได้อะไรกินข้าว
30
ตอนนี้รถกับข้าวของยายดำก็มาขายนะฮะ
จะได้กินหมดเอาแค่สองอันพอ
เหลือแต่ผักกับขนมนะฮะกับข้าวไม่เหลือแล้วนะไม่รู้จะมาทำไมไม่มีอะไรซื้อเลย
อันนี้5 บาทแล้ว
จ้ะ อันนี้สองอันบอก หรือว่าสามมัน
เอาสามอันก็ได้พอดี 20 นะ
เออมันจะลงตัวเนาะ
อืม
ขอบคุณนะครับผมแอสซูนีมาแล้วนะสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะฮะขอบคุณนะครับนะฮะ
20บาท เออ
นะคุณกันโซนิกสวัสดีครับผมไปวังเยี่ยมไปจองที่จะได้มีที่สวยๆนะฮะ ไม่เป็นไรครับพี่เสือไปตอนไหนก็ได้เพราะพี่เสือเปิดร้านมินิมาร์ทเนาะครับอยู่ตรงไหนเขาก็ต้องตามไปซื้อ พี่เสือจะเปิดร้านมินิมาร์ทที่วังเยี่ยมนะทุกคน
มันเย็บที่ไหนล่ะ
บ้านลุงพลไงเพิ่นจะกลับ
โอ
เพิ่นจะมีโค้รงการไปกลับไปอยู่ที่วังเยี่ยมไง
นี่ ก็เยอะ เยอะอะไรก็เยอะแยะเลยมีทั้งหมู
เนื้อก้อย มี FC ไปซื้อกับข้าวและซื้อขนมด้วยเลย
เอาอีกแล้ว เอาถุงเท่าไหร่ครับชุดเท่าไหร่ครับนั่นนะ
อันนี้180 6 ขีด
เอาไหมมีชุดครบเลยใช่ไหมมี
มี
บุงดูดิ
ทุกอย่างเลย
ครบหมดบ่
มาแต่ที่เรา
ไปดูดิ มาจากบ้านโนนทอง ผมมาจากพิษณุโลกครับ
บอก
ฮะ
พิษณุโลก
พิษณุโลก
มาจากพิษณุโลกเหรอโอ้มาไกลมากเลย
มาหาน้อง
บ้านพี่ราวัน
โอ้
พิษณุโลก
วัสกุดีเนาะ
อื ม
มาจากพิโลก
มาลิ
ตังครับ
โอ้มาไกลเนาะ
ถุงเดียวกันไหมลูก
อืม
เห็นมัดมือนะ
FC มาแต่พิษณุโลก
เอออี300บ่
มาจากพิษณุโลกไกลอยู่
มีตังค์ทอนไหม
จะไปไหนต่อครับทีนี้
ว่าจะไป
เหลือ180
ทานข้าวอยู่บ้านน้องแล้วก็จะไป
ก้อยเธอละเด้ชาวบ้าน
นครพนมพระธาตุพนมนะครับ
อ๋อไปเที่ยวพระธาตุพนม
อ๋อค่ะ
เหลืออีก 300ไปก้อย
งาม
อืม
ที่ไหนดีเนาะ
อืม
เออเนาะ พวกมือถึงคุณบอก
ไกลมากเลย
เมื่อเนี้ยลงบุญ
ได้มาเที่ยวนะคะเนาะ
ครับ
<laughs>
ไปก็ไปอยู่งานธาตุพนมคนหลายอยู่
เมื่อวานก็เข้าไปไหว้พญาเต่างอยอะไร
อ๋อค่ะ
อ๋อ แล้วพักที่ไหนฮะ
แต่ตอนนี้ก็จะมาเที่ยวนี่
โนนหอมครับบ้านน้อง
อืม
เล่าผ่านเอาไปให้แล้วนะ
อืม
ได้ให้แล้วครับ
มาอยู่ไกล
คุณแล้วบ้านมะนาว เคยไปบ่
เฮ้ย
เออบ้านมะนาวบ้านฟังแดงบ้านน่ารักล่ะ
อ่
เออธาตุพนม
ก็ไม่เคย
า
บางเธอก็ดี
มาเนาะก็อยากมาเห็น
ค่ะดีแล้วล่ะค่ะได้มาเห็นนะคะเนาะ
มาจากไหนคะ
อยู่ไกลอยู่พิษณุโลกครับ
มาจากพิษณุโลกแม่
มาจากบ้านพี่ราวัน
ค่ะ
<laughs> พิษณุโลก
ไม่เท่าไหร่
น้ำก่อนน้ำแก่น้ำอะไร
โอเคค่ะ
พี่รามเลยครับ
ขนมไม่เอาบ่
อยู่ผมพิรามเลย
อำเภอพรหมพิราม
พัสดีเด้
ครับ
ไปน้ำทางไม่เอาเบ้า
สวัสดียามเช้าๆจากญี่ปุ่นนะน้อง
นี่
เอ้ยแล้วเลยขายไฟ
เสือนะให้กำลังใจอีกวันหนึ่งสู้ๆนะฮะขอบคุณครับ
มะม่วงสุกเอาเบ้า
ย้านมา
ไม่เอามะม่วงเยอะ
ย้าน
คุณรัตดานะฮะรักแขกแทนลุงป้า
แม่ก้อยดักแด้ไหม
แม่ค่อย
ด้วยนะเสือครับผมนะขอบคุณครับ
ไม่เอา อาหารเรา
คุณ
เหรอ
แป้งกี้นะฮะ
หวานไม่กิน
อ่ะนี่นะคะก็
ขออภัยนะผม
ไม่ได้ได้มือแล้ว
แป้งกี้นะฮะแพงกี้ อ่า
เอาสักคลิปหนึ่งเจ้าได้ระบบคลิป
อ๋อได้แล้วแม่เขาไปแล้วแม่จะไปเอาอะไร <laughs> หนูไม่ได้ถ่าย
อ่า
หนูไลฟ์สดอยู่ อ่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเหลืออีก 25 ไลค์นะคะจะครบ500ไลค์นะคะ
เปล่าเขาดูในไลฟ์สดแล้วก็ไม่ดู